สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ มื้อนี้ช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะ จะมาสรุปโค้งสุดท้ายเลขเด็ดของทั้งช่องทุกๆสำนักเนาะค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอ เด้อค่ะเด้อ สำนักแรกนะคะที่ทั้งช่องจะ มาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมคือ เลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะ ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะเลขวิ่งเงินล้านของผู้ใหญ่ใจดีทั้งช่องเฮาค่ะ เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม เข้าอีหลีค่ะผู้ใดบ่เชื่อก็กลับไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ และเลข เลขที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชมกันหน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะสำหรับเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ ส่วนมาก ที่เพิ่นให้มาก็จะแม่นตลอดเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขวิ่งนี่แม่นอีหลีค่ะสำหรับเลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะงวดนี้ที่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งช่องเฮาให้มาคือ ด้านบนเนาะค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนมีเจ็ดกับห้าค่ะ วิ่งล่างมีเจ็ดกับสองเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เลขที่ เพิ่นล่องจับคู่ให้เบิ่งนะคะพี่สาวใจดีเนาะเพิ่นจับคู่ให้นะคะ งวดก่อนที่เพิ่นจับคู่ให้ก็ออกอยู่นะคะท่านผู้ชมออกตรงๆเนาะค่ะเจ็ดหาเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ ที่เพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะ ถ้าบุเจ็ดมาบนเนาะค่ะเพิ่นว่า สิมีเป็นเจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหาเนาะค่ะถ้าหามาบนเนาะค่ะ สิเป็นห้าศูนย์ห้าสองห้าห้าห้าเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเป็นเลขล่างเนาะค่ะ ถ้าสองมาล่างเนาะค่ะเป็นสองศูนย์สองหนึ่งสองสอง สองเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเจ็ดตัวนี้จะมาล่างเนาะค่ะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะค่ะ ตัวเลขจับคู่ทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะ ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเด้อค่ะ ผู้ใดมีตัวเลขในดวงใจนะคะสามารถหยิบจับตัวเลขวิ่งเงินล้านของผู้ใหญ่ใจดีเฮาไปใส่ได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขวิ่งเงินล้านชุดนี้เพิ่นคัดกรองออกมาอย่างดีแล้วก็เข้าอีหลีเข้าทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็บ่ได้หวงตัวเลขเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนจิตใจดีอยากแบ่งปันแนวทางดีๆให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณาอยู่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็สำนักต่อไปนะคะที่ทั้งช่องจะ ให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชมคือ เลขสูตรพญานาคของแม่หมอนเนาะค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้แม่หมอนเพิ่นมอบให้กับทั้งช่องแพรพารวยเฮามาเนาะค่ะ เข้าทุกงวดเข้าอีหลีค่ะสำหรับเลขสูตรพญานาคสูตรนี้เนาะค่ะ ที่แม่หมอนเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งกะเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็งวดนี้ที่ได้เฮ็ดสูตรออกมาแล้วเนาะค่ะ สูตรนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม โตหนึ่งนี่มาตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าส่วนมากจะเข้าเลขคู่เนาะค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาสูตรนี้ส่วนมากจะเป็นเลขท้ายค่ะ เลขท้ายคือหลักหน่วยนั่นเองเนาะค่ะท่านผู้ชม มาได้เทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะสำหรับสูตร พญานาคของคุณแม่หมอนเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ที่ได้มาเนาะค่ะ มี แปดมีศูนย์มีสองเนาะค่ะมีเก้ามีหนึ่งมีสามเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้ามาก คู่ ก็มาได้เทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขสูตรนี้เนาะค่ะก็หยิบจับใส่กันได้เลยเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าที่ทั้งช่อง มักเนาะค่ะแล้วก็ลองจับคู่ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งเนาะค่ะคือมีหนึ่ง สาม แปด สอง สอง สามแล้วก็สอง หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมักนอกเหนือจากนี้เนาะค่ะสามารถหยิบจับใส่กันได้เลยเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดมีตัวเลขในดวงใจเนาะค่ะ ก็หยิบตัวเลขของคุณแม่หมอนไปใส่ได้เลยเนาะค่ะส่วนมาก เลขสูตรของแม่เพิ่นจะเป็นหลักหน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ กะอาจจะกระโดดไปหลักสิบแน่แต่กะหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มาคู่กันก็มาหลายงวดเนาะค่ะ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอไปก่อนๆหน้านี้แล้วเนาะค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาลอง ไปกดเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแล้วก็สำนักต่อไปนะคะที่ทั้งช่องจะนำเสนอนะคะ ท่านผู้ชม เป็นของเซียนสมุทรสาครนะคะท่านผู้ชม ของเซียนเพิ่นนะคะ เพิ่นกะมีสูตรคำนวณมาก่อนหน้านี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ สูตรคำนวณของเซียนเนาะค่ะ คือ มีเจ็ดมีสามนะคะเลขวิ่งแล้วก็เพิ่นให้มาเน้นๆชุดเดียวหางเดียวคือสามสองเจ็ดนะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะท่านผู้ชมคือหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ เพิ่นเน้นล่างเนาะหนึ่งสี่ ถ้าไปบนจะ มีสิทธิ์หน่อยเนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ติดไว้แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดมักตัวเลขของเซียนเนาะค่ะทั้งช่องก็ได้สรุปโค้งสุดท้ายของเซียนไปแล้วเนาะค่ะ และการในคลิปนี้ก็จะรวบยอดไปเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเซียนก็ เซียนก็ให้ตัดเลนเนาะค่ะ หางเดียวนี่ เซียนก็ให้ตัดเลนออกมา เป็นสองเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็สองสามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ของเซียนเพิ่นก็จะมีเลขฝันเนาะค่ะในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเลขฝันงวดนี้เพิ่นฝันสองรอบนะคะรอบแรกเพิ่นฝันคืนวันพระเนาะค่ะท่านผู้ชม คืนวันพระที่เซียนได้ฝันเนาะค่ะคือ ฝันถูกจับเนาะค่ะท่านผู้ชมปกติเซียนเคยฝันถูกตำรวจจับแบบนี้ เลขของเซียนเคยแตกสามตัวจังๆเนาะค่ะ ก็คือเลขฝันกับเลขสูตรตรงกันนำค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คือสามสองเจ็ดได้ตัวเดียวกันเนาะค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เซียนตีได้เนาะค่ะสำหรับเลขฝันคือ สามเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เซียนก็มักเพิ่นก็ให้ตัดเลนคือเก่าเนาะค่ะคือมีสองเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนี่เพิ่นเน้นเลยเนาะค่ะมักหลายเนาะค่ะแล้วก็เลขล่างโตกันเนาะค่ะเพิ่นให้กันสองสามสามสองเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขความฝันชุดแรกของเซียนเนาะค่ะ แล้วก็สำนักต่อไปนะคะท่านผู้ชมทั้งช่องก็ได้ไปตามน้องเค้กเนาะค่ะกับน้องต้นกล้าเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เนาะค่ะ น้องเค้กได้เขียนให้เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาน้องบอกเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยให้น้องเขียนให้เนาะค่ะว่าน้องมักโตใดเนาะค่ะ ที่น้องมักเนาะค่ะคือหาหนึ่งหก กับหนึ่งสามหาเนาะค่ะสองตัวน้องมักหนึ่งหกเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับน้องก็เก็บไปพิจารณาได้เนาะค่ะแล้วก็น้องต้นกล้าเนาะค่ะเพิ่นก็ขีดเพิ่นอยากเขียนเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ขีดเขียนไปตามภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะแล้วก็ให้น้องเค้กเป็นคนแปลออกมาเนาะค่ะท่านผู้ชมได้สองหนึ่งเจ็ดกับสามศูนย์เจ็ดนะคะผู้ใดมักผู้ใดชอบ ตัวเลขกับน้องเนาะค่ะ กะ หยิบจับไปเป็นแนวทางได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้ก็เป็นได้เนาะค่ะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขจะมาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องก็เสนอให้เป็นแนวทางไว้พิจารณาเนาะค่ะแล้วก็สำนักต่อไปเนาะค่ะที่ทางช่องจะได้นำเสนอเนาะค่ะ คือความฝันของเอื้อยเวิร์นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอื้อยเวิร์นเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นแม่เพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่น เสียไปได้อาทิตย์กว่าๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเมื่อวันที่ สิบเก้าที่ผ่านมานี่เนาะค่ะ เอื้อยเล่าก็เป็นคนจิตใจดีเนาะค่ะอยากแบ่งปัน แนวทางดีๆให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาเพื่อจะได้โชคได้ลาภนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพื่อแม่เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขโชคลาภงวด นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นมาเอิ้นเพิ่นเนาะค่ะมาเอิ้นชื่อเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มาเอิ้นบอกเพิ่นว่าให้เอาของมาให้แน่เนาะค่ะ เพิ่นก็ถามย้อนไปว่าเอาลายบ่เนาะค่ะ แม่เพิ่นก็บอกว่ามีสิบสอง สิบสามแล้วก็สิบสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้ยินเสียงที่แม่บอกชัดเจนเนาะค่ะว่าเป็นตัวเลขสามตัวนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ทั้งช่องก็ได้ไปสอบถามเอื้อยแล้วมาเนาะค่ะ เพื่อจะออกอายุแล้วก็เลขเกี่ยวกับเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแม่เพิ่นมาเอิ้นชื่อเพิ่นเนาะค่ะ วันเกิดเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเกิดเนาะค่ะ ของเอื้อยเพิ่นก็ ให้มาแล้วเนาะค่ะเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะ แล้วก็พศเนาะค่ะพศที่เอื้อยเราเกิดเนาะค่ะท่านผู้ชม สองห้า หนึ่งห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ อายุเพิ่นตอนนี้เนาะค่ะ กะ ห้าสิบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สี่สิบเก้าย่างห้าสิบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุเพิ่นเนาะ แล้ว มีห้าศูนย์แล้วก็สี่เก้าเนาะค่ะ นี่คืออายุของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อจะเป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภในงวดนี้เนาะค่ะ ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเอื้อยเวิร์นเนาะค่ะ ก็เก็บไปพิจารณาได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าบ่อยแต่เพิ่นมานอนคืนแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาฮอด งานศพแม่เพิ่นเพิ่นก็ฝันว่าแม่เพิ่นมาเอิ้นบอกเนาะค่ะท่านผู้ชมทางช่องก็ได้ขอแนวทางดีๆมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชม เอื้อยเพิ่นก็เป็นคนจิตใจดีบ่ได้หวงตัวเลขดอกค่ะอยากให้ เอฟ ซี เฮามีโชคมีลาภนำเนาะค่ะ แล้วก็ นี่คือเลขฝันของเซียนสมุทรสาคร รอบสองเนาะค่ะท่านผู้ชม คือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะที่เพิ่นฝัน เมื่อวาน ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมก่อนที่เลขจะออกสดๆร้อนๆเนาะเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ เซียนปล่อยตัวเลขความฝันรอบแรกไปในคืนวันพระเนาะค่ะท่านผู้ชม เซียนก็ได้ฝันดีเนาะค่ะฝันเห็นพระพุทธรูปเรียง กันเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นไปคือจังบันไดสวรรค์เนาะค่ะที่เซียนอธิบายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เซียนแปลตัวเลขได้เนาะค่ะเป็นสามสี่เก้าเนาะค่ะกับแปดสามศูนย์เนาะค่ะ เลขที่เซียนแปลนี่เป็นเลขในตำราเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ตำราของเซียนเป็นตำราโบราณเนาะค่ะ ตำราเพิ่นกะเป็นสูตรที่แม่นยำค่ะ และเซียนก็เป็นคนที่มีเส้นเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันเพิ่นก็จะฝันแม่นเนาะค่ะ เลขความฝันของเซียนกะ แตกสามโตมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรหรือเลขความฝันเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นคักเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่น ได้ก็ให้ตัดเลนนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อสำหรับเลขสองชุดนี้เนาะค่ะมีสามสี่เก้าเพิ่นก็ให้ตัดเลนสี่เก้า สามเก้าแล้วก็สามสี่เนาะค่ะ แล้วก็แปดสามศูนย์เนาะค่ะเซียนก็ให้ตัดเลนสามศูนย์ สามแปดแล้วก็ศูนย์แปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซื้อเลขก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าตัวเลขของเซียนก็น้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปใดก็พิจารณาได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ และก็สำนักต่อไปเนาะค่ะ คือเลขของ เซียนประโคนชัยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขของเซียนประโคนชัย ของช่องเฮาเนาะค่ะ เพิ่นจะมีเลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ ของ รอบแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะค่ะของเซียนประโคนชัย พอเลขออกปุ๊บเซียนกะปล่อยปรับเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้มา เน้นๆนะคะรอบแรกนะคะสำหรับเลขสูตรของเซียนค่ะสองชุดสองหางค่ะสำหรับเลขสามตัวนะคะคือ หกสี่สองแล้วก็ห้าแปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เลขที่เซียนจับคู่ให้สามชุดสามหางเน้นๆนะคะคือสองหนึ่ง สี่สองแล้วก็แปดหนึ่งนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นของเพิ่นเพิ่นให้มาหน่อยๆเน้นๆนะคะคือมีสองมีสี่ มีหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ของเซียนเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมี เลขสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชมของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ เพิ่นก็ ให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายของเซียนเพิ่นก็คัดกรองออกมาเทิงเลขสูตรเทิงเลขความฝันใส่กันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ให้มาเน้นๆค่ะสำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะ คือหนึ่งสี่หกเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีเลขธูปอีกชุดหนึ่งคือหนึ่งสี่แปดค่ะ เลขสองตัวที่เซียนจับคู่ให้นะคะสามชุดสามหางเน้นๆเนาะค่ะ มีหนึ่งสี่ สี่หกแล้วก็หนึ่งหกเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนเพิ่นเน้นให้ หางเดียวเลยนะคะสำหรับเลขสามตัวคือหนึ่งสี่หกนะคะเพิ่นก็ได้ตัดออกมาเล่นเป็นเลขสองตัวเนาะค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ ก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ตัวเลขของเซียนกะ น้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับเลข สำนักต่อไปนะคะคือของ แม่เดือนนะคะท่านผู้ชม แม่เดือน เพิ่นได้เลขได้โชคกับหลานเนาะค่ะท่านผู้ชมหลานน้อยเพิ่นเนาะค่ะได้มาหลายต่อหลายงวดค่ะท่านผู้ชมถือจน นับบ่ถ้วนเนาะค่ะ ตั้งแต่หลานเพิ่นเริ่มเว้าเป็นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้โชคมาโดยตลอดเนาะค่ะ กะ อาจจะมีหลุดแน่เนาะค่ะก็เป็นธรรมดาแต่ส่วนมากน้องให้ถือมาตลอดแล้วก็ให้ตรงๆเนาะค่ะน้องจะบ่ให้หลายชุดหลายหางเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปของแม่เดือนเนาะค่ะก็กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของ คุณแม่เพิ่นเล่าให้ฟังได้เลยเด้อค่ะว่าความเป็นมาเป็นจั่งใดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ น้องให้ตรงๆโตเดียวหางเดียวเนาะค่ะคือเจ็ดห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม และก็พ่อใหญ่เพิ่นก็ซื้อโตเดียวล่างโตเดียวบ่ได้กลับเนาะค่ะ ก็ได้กับน้องตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับงวดนี้เนาะค่ะ น้องก็ให้มาหางเดียวชุดเดียวเน้นๆเนาะค่ะคือเก้าแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องเพิ่นเป็นเด็กมีเส้นเนาะค่ะเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็จะบ่ให้อีกเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าเพิ่นหยิบ ให้เลยเพิ่นก็จะบอกว่าเพิ่นจะหยิบให้เนาะค่ะแต่ว่าถ้างวดใดที่เพิ่นบ่ให้เพิ่นก็จะส่ายหัวบ่ให้เนาะค่ะแต่ว่าสำหรับงวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็อยากหยิบให้ยายเพิ่นแต่เช้าแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็จะบอกว่าอย่าต้องการจะหยิบโชคให้เนาะค่ะและน้องก็ได้หยิบให้ได้ตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับน้องเนาะค่ะ ก็หยิบจับไปพิจารณาได้เนาะค่ะเลขเพิ่นกันน้อยๆเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งช่องก็ได้ขอให้ มานำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเพราะว่าเลขของน้อง เคย ถูกดูเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ อีกสำนักต่อไปนะคะคือเลขความฝันของพี่เอียดเนาะค่ะท่านผู้ชม พี่เอียดเพิ่นได้ฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นพระราชินีองค์กรเนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้ง พี่เอียดเพิ่นว่าโดนๆเพิ่นจะฝันเห็นแบบนี้เนาะค่ะ ซึ่ง เพิ่นก็บ่เคยเห็นฝันเห็นพระราชินีมาก่อนเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เป็นได้เนาะค่ะ พี่เอียดเพิ่นก็ได้ตี ให้เป็นอายุของเพิ่นเนาะค่ะคือศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็เลขพ่อสอเนาะค่ะท่านผู้ชมเพื่อผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะ คือสองสี่เจ็ดห้าเนาะค่ะแล้วก็วันเกิดของเพิ่นคือวันที่สิบสองเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับพี่เอียดเนาะค่ะ ก็หยิบจับไปพิจารณาได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็สำหรับ เลข สำนักต่อไปเนาะค่ะท่านผู้ชมคือ เลขความฝันของน้องจุ๋มเนาะค่ะ น้องจุ๋มเพิ่นฝันเห็น ย่าเพิ่นที่ตายนะคะ ไปหาเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเข้าฝันเนาะค่ะ แล้วก็ ไปบอกเพิ่นเนาะค่ะว่าให้มายกออกจากโลงแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งช่องก็ได้หาตัวเลขเกี่ยวกับย่าเพิ่นมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คือ เลขวันเกิดแล้วก็พ่อสอเนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อสอคือสองสี่แปดเก้าค่ะ มื้อที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นแม่ของเอื้อยเวิร์นเองเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นย่าของน้องจุ๋มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อที่เพิ่นเสียคือวันที่สิบเก้ากันยาสองห้าหกห้าเนาะค่ะ อายุปัจจุบันของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสิบหกย่างเจ็ดสิบเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็เลขฝาโลงของเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นฝันว่าได้เปิดฝาโลงออกเนาะค่ะ เลขฝาโลงของเพิ่นเนาะค่ะคือ สามหกเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขขนโลงศพเพิ่นเนาะค่ะคือเก้าสามเก้าหกค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เลขธูปที่น้องจุ๋มได้ไปนอน เฮือนเพิ่นเนาะค่ะและน้องจุ๋มได้จุดคือแปดสามเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มีเลขอีกเลขหนึ่งเนาะค่ะ ที่ทั้ง ช่อง แพรพารวยเฮาเองเนาะค่ะคือแอดมินเองเนาะค่ะ แพรได้ฝันคืนเดียวกันกับน้องจุ๋มฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปงานศพของ ย่าของน้องจุ๋มนี่แหละค่ะซึ่งย่าของน้องจุ๋มก็เป็นป้าของแอดมินเองเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันว่าได้เข้าไปในงานศพเนาะค่ะ ความฝันก็คล้ายคลึงกับความจริงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ไปเข้าไปเห็น ป้าอีกคนนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นเพิ่นผู้เดียวค่ะเพิ่นนั่งอยู่หน้าโลงศพเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นได้นับเงินให้เนาะค่ะท่านผู้ชมนับเงินให้เบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่า มาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่นเงินเฮ็ดบุญทั้งเบิดได้จำนวนเท่านี้เนาะค่ะ ที่เพิ่นนับให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมคือได้ หนึ่งพันสิบห้า บาทเนาะค่ะคือรอบแรกเนาะค่ะ รอบที่สองที่ป้าเพิ่นได้นับให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม คือ หนึ่งพันหนึ่งศูนย์สี่ห้า เนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือตัวเลขที่เพิ่นได้นับเงินทำบุญเนาะค่ะที่ชาวบ้านไปทำบุญนำ คนที่เสียชีวิตให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เลขอายุของป้าที่นั่งนับเงินเนาะค่ะท่านผู้ชม อายุเนาะค่ะ เดี๋ยวทั้งช่องก็พยายามจะหาตัวเลขมาให้ครบถ้วนเนาะค่ะ อายุ ป้าเนาะค่ะคือ เจ็ด สิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสองเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ เลขความฝันเนาะค่ะที่น้องจุ๋มได้ฝันว่ายกป้าออกจากโลงเนาะค่ะท่านผู้ชมยกย่าเพิ่นออกจากโลง ทั้งช่องก็ขออนุญาตแปลความฝันเนาะค่ะ ถ้าบ่ออกอายุน้องจุ๋มเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าบ่ออกเกี่ยวตัวเลขเกี่ยวกับป้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ที่ฝันเห็นผู้หญิงตายเนาะค่ะและเพิ่นได้แบกออกจากโลงเนาะค่ะท่านผู้ชมน่าจะเป็น คนตายก็น่าจะแปลว่าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ ทั้งช่องก็นะคิดว่าน่าจะเป็น ผู้หญิง สองคนเนาะค่ะท่านผู้ชมน้องจุ๋มก็เป็นสี่เนาะค่ะและป้าก็ แปลป้าเป็นผู้หญิงคือกันก็เป็นสี่เนาะค่ะและป้าเพิ่นก็ตายไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ทั้งช่องก็ขออนุญาตแปลให้เป็นสี่สี่ศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็อายุของน้องจุ๋มเนาะค่ะท่านผู้ชม อายุของน้องจุ๋มเนาะค่ะ อายุเพิ่น สามสิบสี่ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลกะ เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เพื่อว่าตัวเลข ตัวใดเนาะค่ะที่ เอฟ ซี แฟนช่องเฮามักเฮาชอบก็เลือกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ บ่ฮู้ว่า เลขจะมาตัวใดเนาะค่ะแต่ทั้งช่องแพรพารวยเฮากับพยายามจะหาข้อมูลมาให้ครบถ้วน ให้หลายที่สุดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็สำนักต่อไปนะคะ คือเลขของสูตรแม่ใสเนาะค่ะถือจนค้นซาเนาะค่ะ เลขสูตรของแม่ใสตั้งแต่ออกกับช่องแพรพารวยเฮามา บ่เคยพลาดจากงวดเนาะค่ะ สำหรับเลขติดเลขแลนเพิ่นนี่ค่ะท่านผู้ชมในสี่ตัวนี่เนาะ เข้าตลอดเนาะค่ะท่านผู้ชม แตกตลอดเนาะค่ะ และการเลขจับคู่ที่แม่จับคู่ให้ งวดนี้เนาะค่ะ แม่เด่นบนให้เนาะค่ะมีเจ็ดกับหกเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าถ้ามาบนเจ็ดกับหกจะมาบนเนาะค่ะเน้นบนหลายกว่าเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักล่างก็ติดล่างไว้จักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าถ้ามาแปดกับห้าเนาะค่ะ แม่เพิ่นเด่นให้ทั้งล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมเน้นล่างหลายกว่าบนเนาะค่ะ แล้วก็ที่ คุณแม่ใสเพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้ในงวดนี้นะคะ มีหกสาม หกสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเจ็ดมาเนาะเพิ่นมักเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ถ้าเป็นแปด แปดมาเนาะค่ะเพิ่นมักแปดสามกับแปดสี่ค่ะ ถ้าหามา อีเมเฮาเพิ่นว่าเพิ่นมักหาหนึ่งหาสี่แล้วก็หาหาเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็สามตัวที่แม่เฮาจับคู่ให้เนาะค่ะ มีสามเจ็ดเจ็ดนะคะ สามเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะตัวเลขนี่ การน้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะสำหรับ เลขสามตัวก็เป็นเลขเบิ้ลอยู่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเล่นง่ายเนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบ ตัวเลขสูตรของคุณแม่ใสเนาะค่ะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ปกติแล้วเลขของ อีเมเฮาเนาะค่ะถ้ามา จะมาหลักสิบตรงๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ น้อยนักน้อยหนาเนาะค่ะจะมาหลักหน่วยเนาะค่ะสำหรับสูตรแม่ใสเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของแม่ใสเฮาเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของทั้งช่องแพรพารวยเฮา ก็ได้สรุปออกมา ทั้งเบิดทั้งมวลได้ ครบถ้วนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮากะ มานำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาในคลิปนี้คลิปเดียวรวบยอดเนาะค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับสำนักใดเนาะค่ะก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ กรุณาเสียสละเวลาเนาะค่ะมาติดตามรับชมรับฟังกับช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะขอให้ทุกท่านโชคโชคมันมัน มีโชคมีชัยในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ